สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เราลงกันมาดูกันมาแล้วหลายคลิปทีนี้มาเบรกฟังข่าวกันบ้างนะคะมีหลายคนอยากรู้ว่าวันนี้มีใครมีผู้ใหญ่ใจดีไปร่วมงานบวงสรวงผีงูห้าตอนกันบ้าง เดี๋ยวค่อยๆเล่าสู่กันฟังค่ะ ค่ะเราไปกันที่ช่องของดอกกระทือพัทยาก่อนนะคะ หลังจากที่ เปรี้ยงปร้างกัน ออกจะรุนแรงกับอ้วนชวนคุย หลังจากนั้นก็เงียบต่างคนต่างถอยต่างคนต่างจิ๋มหดกันหมดนะคะไม่มีใครกล้าออกมาใส่อะไรใครอีกแล้วก็ตามเคยค่ะนางดอกกระทือก็ออกมา เปิดคลิปดิฉันพูดถึงนั่นพูดถึงนี่ที่ว่าวันนี้ทุกวันที่ยืนอยู่ตรงนี้อยู่มานานอยู่มาก่อนเนี่ยคืออยู่เพราะตั้งใจเปิดอียานอย่างเดียวอีดอกกระทือนี่คงลืมไปนะคะว่าก่อนที่จะมีช่องเป็นหลักแสนตอนนั้นน่ะคนดูจุ๋มจิ๋มมากเรียกคนดูด้วยการดูดคลิปของดิฉันไปลงเอาคลิปของดิฉันไปลงทั้งดุนแล้วเชื่อไหมคะว่าเขาบอกวันนี้เขายืนอยู่เพื่อที่จะ แหกอียานอียานบิดอย่างงู้นอย่างนี้แต่ก่อนหน้านั้นเลียอียานไม่รู้จะเลียยังไงดีเอาคลิปอียานไปลงตอนที่อียานด่าไอ้พวยนี่เอาคลิปอียานไปลงไปชื่นชมไปอะไรอียานยังคงด่าไอ้พวยเหมือนเดิมแต่อีดอกกระทือ ด่าอียานแล้วค่ะ แต่ก่อนอวยอียานว่าอียานนี่เลิศอย่างงู้นอย่างนี้ที่สำคัญก็คืออีดอกกระทือคงไม่รู้หรอกว่า อี fucking ก้อย พยายามจะบอกให้ฉันรายงานช่องเธอ ว่าเนี่ยสันดานไม่ดีนิสัยไม่ดีเอาคลิป คุณหลันไปออก เอาไปลงเอาไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดที่จะมาพูด ฉันก็ ไม่ได้ว่าอะไรเคยว่าไปครั้งหนึ่งตรงที่คือเอาคลิปไป ไม่เป็นไรแต่บางอย่าง อย่าเอาไปบิด ในสิ่งที่ฉันไม่ได้พูดอย่าเอาไปบิด แต่อีก้อยเนี่ยมาหลังไมค์ทุกวันค่ะ วันนี้โลดเอาของคุณหลันออกไปอีกแล้วนะนิสัยไม่ดีเลยไม่มีมารยาทต้องรายงานซะบ้างอีก้อยเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาค่ะใครเอาคลิปใครไปอีก้อยจะตามไปยุให้รายงานช่อง เมื่อวานนี้จำได้ไหมคะคลิปที่ไอ้ขาหมูเรียกไอ้ไหลว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ย ดิฉันได้พูดเอาไว้ว่ามันเกิดจาก เรื่องที่ โรส เตือนไอ้ขาหมูตำหนิไอ้ขาหมูว่าดูดคลิปไอ้น้ามาลงหาเงิน อย่างที่ดิฉันบอกอีก้อยใครดูดคลิปใครอีนี่จะไปเสี้ยมข้างหลังตลอดอีก้อยพูดเองไม่ได้ แต่ fucking ก้อยไม่สามารถทำได้เพราะอะไรรู้ไหมคะสัมพันธ์ฉาบหน้ากับไอ้นาทีเนี่ยเป็นสัมพันธ์ที่ดีดังนั้นถ้าเป็นออกตัวปกติ fucking ก้อยจะไม่ออกตัวทำอะไรเองแต่อีนี่ตุดค่ะจะไปตุดข้างหลังคนนั้นคนนี้อย่างที่บอกว่าคุณหลันคุณหลันอันนี้ว่าคุณหลันอันนี้จะลบคุณหลันอันนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นี่คือสันดาน fucking ก้อยข้างหน้าก็คุณโหขา คุณนั้นคุณนี้ขาจันคุณจันสีขาอีนี่เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะแต่ลับหลังตุด กรณีนี้ก็เหมือนกัน อีก้อยไม่พอใจที่ไอ้ขาหมูเอาคลิปไอ้ไหล ดูดคลิปไปทำมาหากิน แต่ถ้าบอกเองเดี๋ยวจะเสียสัมพันธภาพที่ดี ตุด อีดอกกระทือพัทยาอีดอกกระทือก็มีการพูด เหยาเหยาเหยาไปอย่างนี้แหละ ไอ้ขาหมูถึงบอกว่ามันเข้าใจว่าเพราะอะไร เพราะว่ามันรู้อยู่ว่าความไอ้ไม่พอใจกันตรงเนี้ยมีการว่าอะไรกันมันก็เหมือนกับที่อีดอกกระทือ ว่าอ้วนแทนไอ้ใหม่ กรณีใหม่เนี่ย ดิฉันก็มั่นใจว่าอี fucking ก้อยตุดอีกเหมือนกันค่ะ ทีนี้ พอไอ้ขาหมูไม่เอาคลิปไปแล้วพอรู้แล้วว่าเดี๋ยวมีปัญหา ไอ้ไหลไม่พอใจ อีก้อยไม่พอใจคนนู้นคนนี้ไม่พอใจก็เลยเลิกดูดคลิปไอ้ไหลจะเอาคลิปคนอื่นนู้นไป พอ ไม่ดูดคลิปไอ้ไหลปั๊บ ใครดูดคะ ดูคลิปของในช่องดอกกระทือสิคะมีแต่คลิปของไอ้ไหลดูดเอาไป โดยอีก้อยว่าอะไรก็ไม่ได้ พวกนี้เบื้องหลัง อีโรสถึงได้ไปโยนสติกเกอร์ให้อยู่เนืองๆก็คือฉันจ่ายให้เธอนะคะดูดคลิปนะ69ไอ้ไหลก็ยังทวงนะ69เองเหรอ <laughs> มันก็เป็นกันแบบนี้แหละค่ะคนพวกเนี้ยฝนตกขี้หมูไหลคนจังไรมาเลยไหลไปรวมกันที่เถียงนาค่ะ ค่ะมี FC บางท่านรอให้ดิฉันสรุปว่าตกลงผู้ใหญ่ใจดีปีนี้มีใครไปบ้างนะคะภาพแรกเสื้อสีน้ำเงินเป็นสายเปย์คนใหม่นะคะ เป็นเจ๊อ้วนนิวยอร์กคนที่ซื้อที่ดินตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ในนาดงดอกไว้เยอะแล้วก็เพิ่งซื้อนาคาบุรีทั้งหมด ตอนนี้ไปถึงก็ควักเงินนะคะมีแต่เงินที่เตรียมจะใส่บาตรอย่างนู้นอย่างนี้อิสระไปสัมภาษณ์ไปคุยด้วยก็ได้ทิปไปรู้สึกจะ 2,000 หรืออะไรยังไงหรือ200ดิฉันไม่แน่ใจเรื่องแบงก์นะคะไม่แน่ใจแต่เห็น2ใบก็อุ้ยกราบคือตอนนี้คนนี้เป็นดาวดวงเด่นในนาเป็นสายเปย์คนใหม่คนเก่าๆอย่างยาย่าลอนดอน อะไรพวกนี้ที่เคยมาเราจะไม่เห็น แล้วเจ๊แอนแดนไกลก็ไม่ได้ไปเพราะเจ๊แอนแดนไกลถูกเฉดหัวออกไปพร้อมกับไอ้ขาหมูเพราะว่าเป็น FC ตัวยงของไอ้ขาหมูคนเก่าๆล้มหายตายจากราตรีเราก็ไม่เห็น บางคนก็ เรียกว่าเปรี้ยบุญกันไป ถ้าไม่ตายก็อัมพาตพิการ ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเป็นเหยื่อใหม่ๆตอนนี้มีคนไปตามจีบ เจ๊คนนี้ เป็นเรียกว่าเยอะเพราะว่ามีที่ดินอยู่ในนานั้นหลายแปลง เหมือนกับ อยากจะ ยังไงล่ะขอที่ดินอันนั้นเอาไปยกให้ไอ้พวยกับอีเถิกเลย เจ๊คนนี้แกก็ยังแซวว่า คือจะมาขอซื้อต่อหรือเปล่าอยากขาย ที่ตรงนั้นขายต่อใครไม่ได้แล้วค่ะเพราะมันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะมีการบวงสรวงดิฉันถึงบอกว่าไอ้พวยกับอีเถิกน่าจะเอาพ่อเอาแม่มาเชิดชู ฝั่งวิภาเคยได้ไปร่วมงานแล้วแต่ฝั่งลาโพไม่เคยไปเลย น่าจะส่งรถมารับพ่อรับแม่ไปร่วมงานสักครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนที่ ลานพญานาคอันนั้นนาดงดอกอันนั้นมันจะล่มสลายไปส่วนภาพที่สองเราจะเห็น มณฑาเรือนไทยมณฑาเรือนไทยเนี่ยเป็นคนที่ชักจูงให้มาซื้อที่ตรงนี้ มีคนมาบอกขายผ่านมณฑาเมือง มณฑาเรือนไทยนะคะ แล้วก็มี แม่จินตนาเราเห็นแม่จินตนามาแต่งวดนี้ยังไม่ได้เห็นว่ามีการออกหน้าออกตาออกอะไรเหมือนปีที่แล้วจะค่อนข้างจะอลังการกว่าการถ่ายคลิปในงานเป็นเรื่องเป็นราวเพราะมีแอดมินที่จ้างมาถ่ายโดยเฉพาะเขาก็จะจับตั้งแต่ต้นต้นอย่างนี้มาไม่ใช่มั่วไปหมดปีนี้เราจะเห็นว่าการถ่ายคลิปเนี่ย ไม่สามารถจะเรียงลำดับขั้นตอนอะไรได้ต่างคนต่างถ่ายแต่ละช่อง ถ่ายเพื่อเอาคอนเทนต์กันอย่างเดียวแต่ไม่มีใครลำดับงานพิธี เป็นขั้นเป็นตอน ได้เหมือนกับปีที่แล้วนะคะ FC ผู้ใหญ่ใจดีเราก็จะเห็นว่าหายไป แม่นกน้อยที่รวยมากๆอยู่พิษณุโลกก็ไม่เห็นว่าได้มาเยี่ยม ก็ เห็นแม่น้อยนิวยอร์กคนนี้ จะเด่นกว่าคนอื่นหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวไปดูภาพถัดไป ค่ะส่วนคนนี้คือแม่นกนาแก ในการบวงสรวงปีแรกๆน่าจะเป็นปีแรกนะคะที่แม่นกนาแกเนี่ยมาเปนั่นเปนี่เห็นอะไรก็เมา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 ทุกคนก็จะไปถ่ายรูปทุกคนก็จะไปพนอทุกคนก็จะไปเข้าครอแต่มาปีนี้นอกจากจะพิการเปรี้ยบุญไปแล้ว หมดตัวค่ะ ก็เลยไม่ค่อยเห็นภาพแม่นกไปถ่ายอะไรกับใครแกทำคลิปของแกม่อแม่แม่อยู่คนเดียวไม่ได้มีใครสนใจอะไรสักเท่าไหร่ ภาพแรกเป็นภาพตอนกลางคืนนะคะส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพของวันนี้แกเหนื่อยแกก็เลยเข้าไปขอนอนใน ร้านเสียเส้นไอ้ร้านค้า4-5 ร้านเนี่ยนะคะเอาเข้าจริงๆก็คือปิดหมดแล้วค่ะ ไอ้ร้านขายมาม่าก็ไม่ได้ขายแล้วนะคะร้านขายน้ำแข็งใสของแอนก็ไม่ได้เปิดขายแล้วเพราะไม่รู้จะเปิดไปทำไมมันไม่มีใครมาซื้อกิน ร้านของแม่คำใสก็ปิดไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ยกไปไหน สภาพที่ แม่นกนาแกเนี่ยเหนื่อยแล้วจนต้องเข้าไปแอบนอนหลับอยู่คนเดียวไปอาศัยนอนหลับอยู่คนเดียวไม่มีใครมาดูแลนอนกับพื้นนอนไม่ได้ถูกยกยอปอปั้นเหมือนตอนที่ยังมีเงินเห็นสภาพแล้วน่าสงสารค่ะเหมือนหมาตัวหนึ่งจริงๆ ค่ะช่างตั้มกับพอลลี่ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมก็ต้องขอค่าน้ำมันซะหน่อยหนึ่งขึ้นไลฟ์ตอนเช้าพิธีเดี๋ยวจะเตรียมเดินทาง จากนั้นระหว่างเดินทางก็บอกว่าคือกว่าจะเดินทางเนี่ยไปถึงมันก็ งานพิธีตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยไปแล้วแต่อ้างว่าที่ไปได้ไม่ทันต้องไปตอนนี้เพราะว่า ติดต้องดูแลพ่อกว่าคนจะเปลี่ยนมันช้าแล้วก็เลยมีการบอกว่าเดี๋ยวไปร่วมงานแล้วเดี๋ยวกลางคืนก็ตีรถกลับคงไม่ได้ค้างที่ดงดอกเพราะว่าอะไร ไม่อยากจะเสียเงินที่จริงที่นอนในนั้นตรงนั้นน่ะมีนะคะถ้าจะนอนน่ะ มันมีห้องว่างมันมีอะไรว่างแต่ เจ้าของที่เจ้าของบ้านเขาไม่มีใครอยากต้อนรับ ก็ต้องไปแล้วก็คือรีบไปรีบกลับไปพอให้โผล่หน้าให้ FC ได้เห็นว่ายังไม่ได้ทิ้งลุงทิ้งป้าไม่งั้นยอดซับจะตกลง ค่ะนี่เป็นอีกสองคนนะคะ ที่ไม่กล้าไปในวันที่เขาตุ้มโฮมที่มีความสุขแต่ไปในวันที่เป็นงานบุญในวันที่เขาบอกว่าใครอยากมาก็มาไม่ห้ามถ้ามาด้วยจิตศรัทธานั่นก็คือ ช่างตั้มภาพแรกช่างตั้มเนี่ยไม่ได้มาช่วยอะไรเลยปีนี้ไม่ได้ช่วยงานอะไรเลย แต่มากินฟรีอย่างเดียวมาถึงปุ๊บก็กินฟรีทันทีค่ะในขณะที่ภาพสอง ช่างพงเนี่ยไปตั้งแต่เช้าแล้วก็ยังไปช่วยยกนั่นยกนี่ตั้งแต่ช่วยเรื่องยกของไปส่งวัดที่ตักบาตรตักอะไรนี่นะคะก็ยังได้ไปช่วยงานแล้วก็ได้กินแต่ช่างตั้มเนี่ยมาสายๆมาแล้วก็นั่งกิน ร่วมงานพอได้ถ่ายคลิปได้อะไรให้คนได้เห็นว่าฉันมานะฉันมานะแล้วเดี๋ยวก็กลับ อันนี้ล่ะค่ะดิฉันเอามาให้สังเกตเพื่อจะให้เห็นว่าใครเป็นอะไรยังไงคนพวกนี้ช่างตั้มกับพอลลี่เคยตั้งโต๊ะ หลอกด่าไอ้พวยมารอบหนึ่งแล้วจำได้ไหมคะ ตอนสมัยที่ย้ายมาดงดอกกันใหม่ๆแล้วมีข่าวว่า มีคนให้ทุน2 ล้านให้ทำนั่นทำนี่แต่มีข้อแม้ว่าต้องให้ช่างตั้มเป็นคนรับเหมาช่างตั้มเคยรับเหมาทำกำแพงได้ไปเยอะ มางวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีคนเดิมจะให้อีก ไอ้พวย2 ล้านจะเอาแต่ไม่เอาช่างตั้มจะทำเอง ดีลนั้นก็เลยไม่ได้กันและช่างตั้มพอลลี่แล้วก็นายแดงก็เคยขึ้นนั่งพูดคุยกันทำนองว่าไอ้พวกวัวลืมตีน มีการพูดอย่างนั้นกันแล้วหลังจากนั้นก็ คนก็จับสังเกตได้ว่าด่าไอ้พวยแน่ๆ มีการเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาแล้วก็กลับมารักกันหวานฉ่ำแต่ดิฉันว่างวดนี้ มันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะหลังจากที่โดนด่าเรื่องเอาส้มห่วยๆมาในปีที่แล้ว มาปีนี้มีเรื่องไปวุ่นวาย ป่าวงป่าแหว่งไปนั่นไปนี่อีก โดนไอ้พวยออกชื่อว่าไอ้พวกนี้ไม่น่าทำมีชื่อช่างตั้มกับพอลลี่อยู่ด้วย ปีนี้ก็ไม่ได้มาร่วมงานสนุกแต่มาร่วมตอนช่วงงานบุญ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมาถึงกินลงทานฟรีแล้วเดี๋ยวก็จะขับรถกลับกัน สมควรกับชาญก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะเพราะว่าผ่องกับพาก็ไม่มีใครไปรับเหมือนกัน กำลังจะเตรียมตัวว่าจะไปร่วมงานตอนเช้าจริงๆควรจะมารับไปตอนเช้าเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่โดยเฉพาะคนไม่สบายเนี่ยตอนช่วงงานช่วงเย็นอาจจะอยากพักผ่อนมากกว่าแต่ตอนเช้ามีตักบาตรทำบุญมีพิธีพราหมณ์ให้ไปร่วมตรงนั้น จัดอาหารกลางวันให้แล้วก็ค่อยให้ลูกหลานขับรถพากลับมาส่งก็ได้ แต่ไอ้พวย สั่งให้เสือสาวไปบอกว่า ยังไม่ไปรับนะเดี๋ยวไว้ค่อยไปรับตอนเย็น จะให้มาดูลำมาดูแสงสีตาผ่องแก่ๆแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเปรี้ยบุญแบกอยู่ด้วย จะไหวเหรอ แทนที่จะมารับพ่อแม่เอาพ่อนั่งรถเข็นภาพที่ลูกชายเข็นพ่อ ไปใส่บาตรมันไม่งามกว่าเหรอคะ สวยงามกว่านะ ให้พ่อกับแม่ได้มาร่วมพิธีบุญมันสวยงามกว่าและมันอาจจะเป็นงานบวงสรวงครั้งสุดท้ายของที่นั่นก็ได้ แต่ยังไงผ่องกับพาเคยได้ไปแล้วแต่ตาชาญยายสมควร ไม่เคยได้ไปเหยียบยังไงถ้าสมมุติว่าจะโดนบังคับคดียึดนะคะขายทอดตลาด ก็กรุณายอมให้ยายสมควรกับตาชาญเอาตีนไปเหยียบในที่โฉนดของลูกสาวหน่อยละกันนะ
หัวใจไม่ยังหาสารน้ำใจ เคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเรานั้นก็นำมายังส่งสายตาบอกความสุขในใจจากกันมาเสียไกลหัวใจน้ำเป้า ที่แท้
ดีใจเด้อพี่น้องมีความสุขกันแล้วเอาจังเลย วันนี้มันบุญกุศลให้มีความสุข
คนหน้าคนเคยพาเที่ยวคนหน้าคนเคยพาเที่ยวไป
ก็ดูเอาเองก็แล้วกันค่ะสนุกสนานโอ้โหถ้าได้เต้นกับสาวอื่นแล้วโอ้ยเต้นจนแบบลืมดูพื้นเวที มัวแต่มองตูดสาวๆอยู่ มัวแต่มองขานักร้องโอ้โหไอ้พวยเกือบร่วงเวทีเป็นไงล่ะ ดิฉันคงไม่ได้ภาพนี้มาหรอกถ้าขาหมูไม่ตัดเอามา เหมือนเอามาเยาะเย้ยไว้นี่มันเกือบลงแล้วหัวแตกแล้วไม่ล่ะมึงไงลุง มันก็ เป็นตัวบอกว่างานที่จัดกันเนี่ยมันไม่ใช่งานบวงสรวงนะคะมันเป็นงานวัดมันเป็นงานสนุกสนานมันเป็นงานจัดงานเลี้ยงขายโต๊ะจีนขายของ ได้เงินได้ทองชาวบ้านที่มานั่งกินโต๊ะจีนก็มีการใส่ซองนะคะอีเถิกพูดเองเลยว่าโอ้โหเป่าเงินหนักเป่าเงินหนักมาก มีการใส่ซองให้กันพวงมาลัยของนักเต้นก็ขายกัน20 บาท เงินทองตรงนั้นคนจัดงานได้ไปล้วนๆ แต่กระเสริญจะไปรับพ่อรับแม่มาร่วมงานพิธีตักบาตรทำบุญตอนเช้าให้เป็นสิริมงคลบ้าง ไม่ทำเลยทั้งผัวทั้งเมีย จะห้ามให้ไปหรือไม่ให้ไปไม่มีผลอะไรกับไอ้ขาหมูเพราะสิ่งที่มันต้องการคือคอนเทนต์ยอดวิวถ้ามันไปมันก็ถ่ายคลิปเองถ้ามันไม่ไปมันก็ได้คอนเทนต์ได้คลิปได้ยอดวิวจากการดูดคลิปคนอื่น สบายกว่าด้วยไม่ต้องเสียเงินเสียทองขับรถค่าน้ำมันเดินทางไปและถ้าไปถึงก็จะต้องโดนไถทุกปีไอ้ขาหมูจะโดนไถให้เปิดเวทีหมอลำซิ่งให้เปิดโรงทานอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยสลึงเฟืองไม่จ่ายเลยแต่กูนั่งดูดคลิปอย่างเดียวในขณะคนที่เดินทางเสียค่าน้ำมันไปถ่ายคลิปในนั้น ได้ยอดวิวน้อยกว่าไอ้ขาหมูที่ดูดซื่อๆดูดสบายๆนี่คือมือขวาของไอ้พวย ไอ้พวยคบแต่คนสันดานแบบนี้ค่ะ ภาพนี้บอกอะไรรู้ไหมคะยืนยันในสิ่งที่อนุวัฒน์บอกว่า ลุงมีอะไรลุงต้องปรึกษาผม ผมเป็นมือขวาผมรู้หมดผมรู้ทุกอย่างผมให้คำแนะนำงานนี้ถ้าออกมามีเสียงชื่นชมอนุวัฒน์จะได้หน้า แต่ดิฉันว่าอนุวัฒน์จะโดนด่าเพราะว่างานนี้ มัน ไม่ได้ยิ่งใหญ่ อย่างที่พยายามจะพูดจะเสริมกันว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเราเห็นบรรดาผู้ใหญ่ใจดีเราก็รู้เราเห็นการจัดงานงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะเป็นงานในปี ที่ มีผ่องกับพาไปร่วมเป็นผู้ใหญ่ไปนั่งเป็นประธานอยู่ในงานแต่ปีนี้ ทั้งผัวทั้งเมียไม่เอาพ่อเอาแม่เลย